ไอ้ควายด้วยรักจากใจ กูจะรักแค่มึง กูจะหึงจนตาย แม้ว่าชีพมาลายกูจะอยู่กับมึง อาจเป็นคนไม่ร้าย ไม่ชอบทำซึ้งๆแต่เป็นคนคนหนึ่งที่รักมึงหมดใจ ชายใดไม่เคยแลเลี้ยว หัวใจดวงเดียวเป็นของมึง ไอ้ควาย ด้วยรักจากใจ
โอเคครับ สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ พันก็จะมาสอนวิธีสตรีม 2 ช่องพร้อมกัน ทั้ง Facebook และ YouTube จริงๆนั้นสามารถสตรีมได้มากกว่า 2 ช่องได้ทั้ง Twitch แล้วก็ Mixer แต่ว่า ส่วนใหญ่เราจะ เน้นกันที่ Facebook กับ YouTube มากกว่านะครับ เพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ ค่อนข้างนิยมในคนไทย Twitch จริงๆก็มีคนใช้เยอะนะครับ แต่ว่า ไม่รู้สิ ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน นะครับ โอเค ก็วิธีการ ทำสตรีม พร้อมกันนะครับ ไม่ยากเลย ไว้คน ทักมา แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค <laughs> ก็ เริ่มเลยถ้าเราอยากจะสตรีมพร้อมกัน 2 หน้าจอเนี่ย ให้เราไป ที่ เว็บ พิมพ์ไปเลยนะครับ Mobcrush จริงต้องบอกว่า วิธีนี้ฟรีนะครับ เราไปที่ mobcrush.com โอ้ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวว่ากันคุณแฟน โอเค เราไปที่ Mobcrush นะครับ เสร็จทีนี้ ก็กดเข้าไปเลย ทีนี้เราก็ต้องเลือก I am a creator นะครับ เราก็ทำการ กด get start แล้วก็สมัครอะไรให้เรียบร้อย อย่างของพันก็สมัครเรียบร้อยแล้ว ล็อกอินด้วย Google มันก็จะมีให้ส่งอีเมลยืนยันตัวนู่นนี่นั่น เราก็กดเข้าไป อันนี้เรา สมมติว่าเรา ล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะโอเค เราเข้ามา แล้วก็กด continue เลย จากนั้นมันก็จะเข้ามาหน้าหลักนะครับ ก็ให้เราเลือกล็อกอิน ทั้ง Account ที่เราอยากได้ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook ก็ตาม มันสามารถเปิดปิดได้ด้วยว่าเราจะให้ เราสตรีมไปช่องทางไหน สมมุติอย่างในกรณีเราต้องการสตรีม 2 ช่องทาง ซึ่งตอนนี้ก็ทำอยู่ นะครับ ก็คือให้เรากด on ทั้ง 2 ช่อง แล้วในส่วนของ Facebook เนี่ย มันก็จะมีเพจมาให้เลือก อย่างของผมก็จะมีหน้าวอลตัวเอง แล้วก็เพจเกมก็คือ Punchually โอเค เราก็เลือกว่าเราจะสตรีมช่องทางนี้ เราก็ให้เราทำการ หลังจากนั้นให้เราทำการใส่ชื่อ เกมที่เราจะสตรีมนะครับ หรือถ้าเกิดไม่มี ก็ให้ใส่เป็น Other เพราะถ้าไม่อย่างนั้นมันจะไม่ ให้เราสตรีม เพราะว่ามันบังคับให้เราใส่ อย่างถ้าเราเล่น .a บ่อยๆ เราก็กด .a เข้าไป สมมตินะครับ แล้วเราก็เลือกกด test นู่นนี่นั่น ทดลองอะไรเงี้ย นะครับ แล้วเราก็ต้องกดโชว์ตัวนี้ เพื่อจะก๊อป ตัวโค้ด Steam ของเรา แต่ว่าก่อนที่เราจะกดโชว์เนี่ย หรือทำก่อน ทำทีหลังก็ได้ครับ ก็กด Save Broadcast Info ก่อนก็ได้ เพื่อที่ว่าไอ้ข้อมูลตรงเนี้ย มันจะอยู่ทุกครั้งที่เราเข้ามามันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าสอนผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษด้วย อันนี้ก็เพิ่งทดลองได้ 2-3 ครั้ง แต่ตอนแรกนี่ ทำผิดเสียตังค์ไปแล้ว 570 บาท ก็ได้ความรู้มาว่ามันสามารถทำได้ฟรีนะ โอเค สมมติว่าเรา ได้ข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ใส่ชื่อเรียบร้อยแล้ว ทดลอง โอเค แล้วเรากดโชว์ แล้วก็ Copy ตัวนี้มาตัว Stream Key เนี่ย แล้วเราก็กลับไปที่ตัวโปรแกรม OBS นะครับ เป็นโปรแกรมที่เราจะใช้ Steam อยู่แล้ว ทุกคนที่ Steam ก็น่าจะใช้เป็นอยู่แล้วนะครับ เราก็กลับมาที่หน้า Setting แล้วก็เลือกที่ Stream เราจะมาเลือก Service ตรงให้มันเป็น Mobcrush แล้วก็ตรง Stream Key เนี่ยเราก็กด Copy Paste ไป แล้วเราก็วางตัว key ลงไป แต่ตอนนี้วางไม่ได้เพราะว่าเรา ไลฟ์อยู่ก็เลยแก้ไขตรงนี้ไม่ได้นะ จากนั้นให้เรามาดูที่ Output ตรงนี้ก็คือตั้งค่าพวกความชัด การส่งสัญญาณภาพไปยังตัวแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube ก็ตามนะ ถ้าของ Facebook เนี่ยจะรับ bitrate อยู่ที่ 4,000 ส่วน YouTube จะรับสูงสุดตั้งแต่ 6,500 ถึง 9,000 ก็คือขึ้นอยู่กับเน็ตเราด้วย ถ้าเราเน็ตเราไม่ถึง แล้วเราใส่ไปเต็มที่ จะทำให้เรากระตุก ในส่วนของตรงนี้จะเป็นเน็ตของอัปโหลด ค่าอัปโหลด อย่างเช่นตอนนี้เราใช้เน็ต AIS ก็อยู่ที่ 75/50 มั้ง ซึ่งถ้าใส่ไป 9,000 นี่แสดงว่าเราจะใช้ค่าอัปโหลดไว้ที่ 9 เมก ก็คือสูงสุดตามที่ YouTube ต้องการนะครับ Keyframe นี้เราก็เซตไว้ที่ 2 ส่วนตัว CPU usage เนี่ยเราจะต้องเลือก ซึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าคอมพิวเตอร์เราอะแรงแค่ไหน ถ้าเกิดเราคอมพิวเตอร์เราไม่แรงมากเราก็ต้องเลือก very fast แต่เราก็สามารถลองปรับแล้วก็สตรีมดูได้ว่า faster แล้วเกมเรากระตุกไหม fast เราเกมกระตุกไหม ถ้าไม่กระตุกเราก็สามารถปรับได้ ในส่วนของ encoder เนี่ย ตรงนี้ลืมพูดไปว่าเราสามารถเลือกเป็น x264 หรือว่า NVEC ไอตัวเนี้ย คล้ายๆเนี่ยจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ซึ่งมันเป็นโค้ดของตัว encoder ซึ่งถ้า x264 นี้จะเป็นการเข้ารหัสของ CPU คือใช้ CPU stream กับ NVE สักอย่างจำไม่ได้ <laughs> อันนั้นคือใช้การ์ดจอสตรีมนะครับ ซึ่งตามที่ไปศึกษามาก็คือว่าเขาถ้าอยากได้คุณภาพที่ละเอียดสวย เขาให้เลือก CPU ในการสตรีม encode แต่ถ้าเกิดว่า CPU เรารุ่นเก่า ไม่ค่อยแรงก็ให้ใช้ตัว การ์ดจอช่วย encode ก็ได้เหมือนกันนะครับ สมมุติว่าอันนี้เราเซตเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็อย่าลืมมาดูที่ตรงวิดีโอด้วย เราต้องมาเลือกว่าเราจะเอา output ที่เท่าไหร่ อันนี้มันเป็นหน้าจอหลักของเรา ความชัดอยู่ที่ 1080 ส่วน output เราอาจจะเลือกเป็น 1080p หรือ 720p ก็ได้ แล้วตรง FPS ที่เราจะปล่อยออกมาจะเลือกเป็น 30 หรือ 60 ก็ได้ แต่ในที่นี้เรา ต้องการ 1080 กับ 60 เราก็เลยเซตไปอย่างนี้ แล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นเราก็จะกด Start Stream แล้วมันก็จะไปโผล่ ใน 2 ช่องทางของทั้งหน้า Facebook แล้วก็ YouTube ของเรานะครับ อย่างเช่นอันนี้ เรากลับมาที่นี้หน้าเพจของเรา นี่ตอนนี้มันก็จะขึ้นอยู่ ว่าเรากำลังไลฟ์อันนี้อยู่ นะ นี่ เสียงเข้า นี่ตอนนี้ มันก็จะขึ้นอยู่ ว่าเรากำลังไลฟ์ อันนี้ก็ในส่วนของหน้า Facebook ส่วนในหน้า YouTube ขึ้นไหม ก็มาดูครับ ลองไปที่ Channel นี่อันนี้เราก็ขึ้นเหมือนกันตรง Live เข้าไปดู ตรง Live เข้าไปดู นี่ครับ เท่ากับว่ามันจะสตรีมออกทั้ง2ช่องทางนะครับ คุณภาพที่เราเลือกไว้เมื่อกี้ก็คือ 1080 คูณ 1080p กับ frame rate ที่ 60 ส่วน Facebook เขารองรับได้แค่ 720p ณ ตอนนี้ ยกเว้นว่า เราจะเข้าโปรแกรม Level Up ถึงจะสตรีมได้ 1080p 60 frame rate ซึ่งก็ยังทำไม่เป็นเหมือนกัน ก็ต้องรอดูว่า เพจนี้จะประสบความสำเร็จไหม ก็สรุปว่าวิธีการสตรีม 2 ช่องทางนั้นไม่ยากเลยครับ ก็ ลองไปทำดู ถ้าติดขัดตรงไหนก็ ลองสอบถามกันได้ เพราะนี่ก็ไปศึกษาจากเขามาอีกทีหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับ ยังไงก็ฝากกด ไลค์เพจแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบ หรือมีข้อแนะนำอะไรก็สามารถแนะนำได้ ด่าได้แต่พอดีนะครับ เดี๋ยวเจ็บ เดี๋ยวเจ็บ เพื่อนชวนเล่นเกมแล้ว <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
โอเค โอเค โอเค